สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับ อยากจะถามคุณผู้ชมว่าเคยสั่ง solar cell นะครับราคาถูกๆจากอินเทอร์เน็ต แล้วได้ของแล้วไม่ถูกใจหรือใช้แล้วคุณภาพไม่ได้อย่างที่โฆษณาบ้างไหมครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักสินค้าตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าเรามาลดล้างสต็อกนะครับเพราะว่าถูกอินเทอร์เน็ตตีตลาดนะครับเนื่องจากหน้าตาของสินค้าเนี่ยมันเหมือนกันหมดนะครับแต่คุณภาพเนี่ยเราไม่สามารถจับต้องได้จากโฆษณาที่เขาทำนะครับแต่ส่วนสินค้าตัวนี้ผมสามารถ การันตีให้คุณผู้ชมว่าถ้าไม่พอใจส่งของคืนมาผมคืนเงิน 100% ให้เลยนะครับ อันเนี้ยผมกล้าการันตีเองนะครับจะพาทุกท่านมาดู ตัวนี้เป็น solar cell แบบ เขียนว่า270 วัตต์นะครับ270 วัตต์เลยนะ แต่ไฟที่เขาได้รับจริงๆนะครับไฟเนี่ย มีแค่25 วัตต์เองนะครับ แล้วก็วัสดุ เป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกอะครับ แบบก้องแก๊งมากนะครับก้องแก๊งมากหลวมมาก แผงนิดเดียวนะครับตัวนี้ผมซื้อมาสั่งมา1,000 กว่าบาท นะครับ1,100 กว่าบาทมาดูสินค้าเรานะครับ เป็นแผงแบบนี้เลยนะครับ แผงเนี่ยมีความแตกต่างกัน มากนะครับ ขนาดของแผง ต่างกันเกินเท่าตัวนะครับ ขนาดของแผงเนี่ยต่างกันเกินเท่าตัว นะครับขนาดของสาย นะครับ สายเนี่ยต่างกัน3เท่าตัว นะครับ ส่วน ตัวหลอดนะครับ โหน้ำหนักก็ต่างกัน 2-3 เท่าตัวนะครับ เดี๋ยวผมเคาะให้ฟังเลย อันนี้ ต้องหาอะไรเคาะดีอ่ะ อันนี้เป็น น่าจะหล่นทีเดียวแตก อันนี้เป็นโลหะเลยนะครับ หนักต่างกันเกินเท่าตัวนะครับ แล้วก็หลอดข้างในเนี่ย เขาจะเขียนไว้ด้วยว่า มีไฟอยู่เท่าไหร่เวลาเราชาร์จนะครับถ้า 100% เนี่ยอยู่ได้24 ชั่วโมง หรือถ้าคุณผู้ชมไปอยู่กลางไร่กลางนาสมมติมันครึ้มอยู่2วันเนี่ย คุณผู้ชมสามารถใช้ แบบ6 ชั่วโมงได้ 3-4 คืนเลยนะครับอันนี้คุ้มมากนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงทนทานโหต่างกันคนละเรื่องนะครับตกไม่มีแตกนะครับหมายถึงด้านหลังนะแต่ท่านด้านหน้ากระแทกของแข็งเป็นกระจกยังไงก็แตกนะครับคุณผู้ชมแล้วก็วัตต์ที่เขียนไว้เนี่ยคือวัตต์จริงๆนะครับ65 วัตต์ 65 วัตต์จริงๆยี่ห้อแสงแดดโซล่าเซลล์นะครับ อันเนี้ยจะไม่ได้มีขายร้านทั่วไปเพราะว่าสั่งนำเข้ามีบริษัทสั่งนำเข้ามาแต่ว่าช่วงนี้คุณลุงน่าจะประสบปัญหาเรื่องของการที่ไม่มีใครช่วยในเรื่องของการขายก็เลยอยาก ก็คือขายล้างสต็อกเพื่อจะเอาทุนคืนนะครับก็ผมว่าสินค้าตัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่เป็นFC ของเรานะครับ ก็เลยนำมาเพื่อจะรีวิวให้ดูแล้วก็สั่งตรงได้ที่ผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่าง Facebook ผมไว้นะครับแล้วก็เบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ ราคาชุดนี้ผมส่งให้ฟรีเลยไม่ถึง 1,000 บาทก็คือ990 บาทอันนี้ เก็บปลายทางก็ได้นะครับหรือจะแบบโอนก็ได้นะครับแต่ว่า สินค้านี่ผมรับประกันสมมติว่าทุกท่านได้รับของแล้วถ่ายวิดีโอตอนที่ แกะกล่องออกมานะครับไม่ได้เสียหายชำรุดนะ ผม เคลมหรือคืนเงิน 100% เลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> ตัวพวกนี้นะครับตัวพวกนี้ เวลา หลอดกลางคืนนะครับแสงสว่างมันจะต่างกันพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านไปดูคลิป ไปดูวิดีโอต่อจากนี้นะครับต่อจากนี้เลย ว่าแสงเป็นยังไงครับดูคุณภาพ ของวัสดุแล้วไปดูคุณภาพแสงกันไปดูกันเลยครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราดู ความ ทนทานของวัสดุนะครับความแตกต่างวัสดุแล้วเรามาดูแสงกันนะครับ อันเนี้ย ถ้าเราเนี่ยจริงๆมันจะจ้ามากนะครับสว่างมากอันนี้เรายังสามารถใช้ตา เปล่ามองเข้าไปในหลอดได้แต่ตัวเนี้ยที่เป็นตัวของเราเนี่ย ไม่สามารถเพ่งตาเปล่าเข้าไปในหลอดได้นะครับแสงสว่างมาก เดี๋ยวให้ดูประสิทธิภาพของแสงแต่ละตัวดีกว่าว่ามันมีความแตกต่างยังไงนะครับ ครับอันนี้ผมจะเปิดตัวแรกที่เป็นตัวที่ผมซื้อมา1,000 กว่าบาทนะครับเป็นตัว ที่ซื้อสั่งมาจากในเน็ตนะครับ แสงก็จะประมาณนี้นะครับ แสงก็อยู่ประมาณนี้นะ เห็นไหมครับประมาณนี้นะเขาจะไม่ได้พุ่งไปไกลมาก อันนี้คือตัวที่ซื้อมาจากเน็ต1,000 กว่าบาทนะครับ ที่วัสดุก้องแก๊งกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าไอตัวที่ ของเราเป็นยังไงนะครับ คุณผู้ชมลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ อันนี้คือแสงที่แตกต่างกันนะครับ มุมอยู่มุมเดียวกันสาดออกไปมุมเดียวกันนะครับ แสงสว่างต่างกันเป็นเท่าตัวนะครับแสงพุ่งกว่า นะครับอันนี้คือชัดเจนรับประกันคุณภาพว่า มันจะถูกใจกับราคานี้แน่นอนนะครับท่านจะไม่ผิดหวัง เหมือนในเน็ตที่ท่านสั่งมาแล้วรีวิวดีนะครับ คุณภาพ เวลารับของมาใช้จริงไม่ได้ดีอย่างนั้นนะครับผมการันตีโดยตามฟาร์มสุขเองนะครับ คุณผู้ชมที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับจะทราบดีว่าอุปนิสัยที่เราเอาของมารีวิวถ้าเกิดไม่ดีจริงเราก็จะไม่พูดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ดูเปรียบเทียบระหว่าง2เครื่อง นะครับ ดู ระหว่าง2เครื่องมีความแตกต่างของแสงแค่ไหนนะครับ ดูง่ายๆเนี่ยนี่กลางวันนะครับก็ต่างพอสมควร จ้าต่างกันมากนะครับ หน้าตาของรีโมท2เครื่องนี้เหมือนกันเด๊ะเลยนะครับแต่วัสดุคนละเรื่องนะครับคนละเรื่องความทนทานการใช้งานก็คนละเรื่องอันเนี้ยใช้ ทั้งคืนเนี่ย ถึงเช้าเนี่ยหมดนะครับอันที่ผมซื้อมา1,000 กว่าบาทแต่อันเนี้ยรับประกันว่าไม่มีทางหมดนะครับทั้งคืนคือ12ชั่วโมงไม่หมดแน่นอนนะครับถ้าเต็ม 100% ได้2คืนนะครับอันนี้คืออยากจะ นำเสนออยากจะให้คุณผู้ชมได้ใช้ของดีๆใช้ไปยาวๆนานๆนะครับเสียดายของที่มาค้างสต็อกอยู่ แล้วไม่ได้ถูก นำไปสู่คนที่ต้องการใช้แล้วอยากได้ของดีจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานด้วยฝากสินค้าด้วยครับของดีบอกต่อฝากแชร์กันด้วยนะครับลาไปก่อนครับทุกท่านครับ ราคาแค่990 บาทส่งให้ฟรีเลยไปแล้วครับสวัสดีครับ